กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ แล้วก็ภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ ลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สูงเกินมาตรฐาน จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ณ พื้นที่ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินการปลูกหญ้าเนเปีย ไว้สำหรับเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เข้าศึกษาดูงาน ณ โครงการทหารพันดี บ้านดอนหนองแห ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้ประชาชน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่บ้านปางมะโอหมู่เก้า ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ